สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน 2568 เขียนโดยดร.เสรีวงศ์มณฑามานำเสนอครับ ความพิกลพิการของการเมืองไทย นักโทษหนีคดีตัดสินใจบินกลับประเทศไทย มาฟังคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และยอมเดินเข้าคุกตามคำสั่งของศาล มีคนยกย่องชมเชยว่าเป็นสุภาพบุรุษประชาธิปไตย เป็นคนที่เคารพกระบวนการยุติธรรมของไทย และยังมีคนบอกว่าภูมิใจที่พ่อติดคุก แทนที่จะรู้สึกอายหรือเสียใจที่พ่อติดคุกเพราะโกง และคนเรา ถ้าหากเคารพกระบวนการยุติธรรมจริง จะหนีคดีไปเป็นสัมภเวสีทำไมตั้ง 17 ปี และเมื่อเข้ามาแล้วไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว มีขบวนการที่ช่วยให้นักโทษเด็ดขาดไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียว ด้วยการใช้ข้อมูลเท็จเรื่องอาการเจ็บป่วย การกระทำต่างๆในขบวนการดังกล่าวนั้น ใครๆก็รู้ว่าเป็นไปตามบัญชาการของนักโทษที่ด้อมกล่าวชมเชยว่าเป็นสุภาพบุรุษประชาธิปไตย ทั้งๆที่มีพฤติกรรมเป็นเผด็จการยิ่งกว่าทหารที่ทำรัฐประหาร เพราะไม่ว่าจะสั่งการอะไรจะบัญชาการอะไร คนที่เกี่ยวข้องก็จะทำตามคำบัญชาไม่กล้าขัดขืน แต่ก็อวยกันแบบไม่มีความละอายหวังจะปั่นกระแสความนิยมของพรรคเพื่อไทยให้กลับมาอีกครั้ง แต่การที่ปั่นกันจนเกินงามดูเหมือนจะไม่ได้ผล จนมีคนบางคนพูดว่าถึงเวลาล่มสลายของพรรคเพื่อไทย เพราะนายใหญ่ผู้มีบารมีเหนือพรรคนั้นหมดมนต์เสน่ห์ไปแล้ว เพราะการกระทำของตนเองและเพราะลูกสาวที่ตัวเองผลักดันให้เป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งที่ไม่มีคุณสมบัติใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถประสบการณ์และวุฒิภาวะ การที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณยอมบินกลับมาฟังคำพิพากษา และยอมเดินเข้าคุกหลังจากก่อขบวนการโกงความยุติธรรม มันเป็นความสง่างามอย่างที่นายแบกนางแบกพากันอวยกันตรงไหน คนที่เคยหลอกศาลเพื่อหนีคุกไปอยู่ต่างประเทศนานถึง 17 ปี และในขณะที่อยู่ต่างประเทศ ก็ไม่เคยยุติบทบาทที่จะป่วนการเมืองไทย ด้อยค่าประเทศไทยในมิติต่าง มันทำให้วิญญูชนทั้งหลายเห็นว่า พฤติกรรมของเขาห่างไกลจากคำว่าวีรบุรุษประชาธิปไตย แต่ข้าทาสบริวารด้อมที่เป็น FC ผู้ภักดี สื่อมวลชนที่รับผลประโยชน์และยอมทิ้งจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ นักวิชาการที่ขายวิญญาณ ข้าราชการที่ต้องการผลประโยชน์ ก็ยังคงทำตัวเป็นแนวร่วมให้เขาได้ใช้อำนาจอยู่เหนือกฎหมาย ทำลายความเป็นนิติรัฐของประเทศไทย จะบอกว่าพวกเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นนักโทษที่ต้องติดคุกเพราะอะไรก็คงไม่ใช่ เพราะพวกเขารู้ แต่ก็ยังพร้อมที่จะเป็นแนวร่วม เพราะความเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวไม่สนใจว่าสิ่งที่พวกเขาร่วมมือกันนั้นสร้างความเสียหายให้แก่ประเทศชาติอย่างไร แม้ว่าเบื้องต้นเขาถูกตัดสินให้ติดคุก 8 ปี แต่จริงๆแล้วมันน่าจะมากกว่านั้น เพราะในความจริงยังมีคดีทุจริตอีกหลายคดี ส่วนใหญ่เป็นคดีทุจริตเชิงนโยบาย คือใช้อำนาจหน้าที่กระทำการอันเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อธุรกิจตัวเอง มีหลายกรณีที่เอาผลประโยชน์ของประเทศชาติไปแลกกับผลประโยชน์ส่วนตัว ทั้งเจ้าตัวและข้าทาสบริวาร รวมทั้งแนวร่วมทั้งหลาย พยายามบิดความจริงไปเป็นว่า นักโทษเด็ดขาดชายคนนี้ไม่เคยทำผิดอะไร แต่ถูกกลั่นแกล้ง ถูกยัดเยียดข้อกล่าวหา ซึ่งเป็นผลจากการทำรัฐประหาร เหมือนประหนึ่งว่า คดีทั้งหมดที่เขาโดนฟ้องนั้นล้วนถูกปั้นแต่งขึ้นโดยปราศจากความจริง แต่เวลาที่ศาลตัดสิน ผู้พิพากษาจะอ่านสำนวนการตัดสินละเอียดยิบ มีข้อความหลายสิบหน้า อ่านกันเป็นวันๆโดยละเอียด ถ้าหากไม่มีความจริงเชิงประจักษ์ ผู้พิพากษาท่านจะแต่งเรื่องได้ยืดยาวขนาดนั้นได้อย่างไร ข้าทาสบริวารด้อมและแนวร่วมของเขาทั้งหลาย ควรจะยอมรับความจริงกันได้แล้วว่า เขาทำความผิดจริง มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจน อย่าอวยกันจนทำให้การเมืองของไทยพิกลพิการอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้เลย พรรคฝ่ายค้านก็มีพฤติกรรมที่แปลกประหลาด ยกมือสนับสนุนให้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ไม่รับตำแหน่งใดๆในรัฐบาล แม้จะสนับสนุนนายกรัฐมนตรีแต่ไม่ร่วมเป็นรัฐบาล แต่ขู่ว่าถ้าหากรัฐบาลไม่ทำตามข้อตกลงหรือ MOA จะถล่มรัฐบาลทันที และในบันทึกข้อตกลงก็ไม่มีเรื่องอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนเลย เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับพรรคการเมืองที่ประกาศตนเป็นฝ่ายค้าน การให้ยุบสภาภายใน 4 เดือน เพราะเชื่อว่าพรรคของตนเองจะชนะการเลือกตั้ง และมีโอกาสที่จะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล หัวหน้าพรรคจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าหากไม่มีการเลือกตั้งใหม่ หัวหน้าพรรคของตนไม่มีโอกาสได้เป็นรัฐมนตรี เพราะไม่ได้ยื่นชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 อีกประเด็นหนึ่งของข้อตกลงก็คือ จะต้องให้มีการจัดให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ เรื่องนี้ก็เป็นวาระของพรรคไม่ใช่ของประเทศชาติและของประชาชน เพราะในเวลานี้ก็ไม่ได้มีประชาชนใดๆแสดงว่าพวกเขามีปัญหากับรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 มีแต่พรรคประชาชนและพรรคการเมืองบางพรรคที่ไม่ชอบรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงที่เข้าสู่อำนาจยาก และหลุดจากอำนาจง่ายด้วยเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต และการกระทำที่ต้องไม่ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรม และสำหรับพรรคประชาชนนั้นไม่พอใจมาตรา 112 อย่างมาก ความพยายามที่จะให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ก็เพื่อแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา 112 ซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้วินิจฉัยแล้วว่าเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ชำรุดทรุดโทรมจนทำให้พรรคถูกยุบและกรรมการบริหารพรรคต้องถูกเว้นวรรคทางการเมือง สนับสนุนให้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่ต้องอาศัยเสียงของฝ่ายค้านสนับสนุนทำให้รัฐบาลถูกพรรคประชาชนขี่คอเพราะตอนนี้ก็ออกมาขู่แล้วว่าถ้าหากรัฐบาลไม่ทำตาม MOA จะล่มรัฐบาล และเรื่องที่พิกลพิการมากๆก็คือขู่ว่ารัฐบาลต้องไม่มีความพยายามใดๆที่จะทำให้กลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก พูดแบบนี้ก็เท่ากับไม่ต้องการให้รัฐบาลมีความเสถียรภาพ ความคิดแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เพื่อให้การบริหารประเทศเดินหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ รัฐบาลต้องมีเสถียรภาพ แต่พรรคประชาชนไม่ต้องการให้รัฐบาลมีเสถียรภาพ แบบนี้ไม่เรียกว่าการเมืองไทยพิกลพิการได้อย่างไร Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยดร.เสรีวงศ์มณฑามานำเสนอเป็นประจำทุกวันอาทิตย์
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า
สวัสดีครับ
ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ